สิ่งที่ครูเคททำคือครูเคทนอนไม่ดึก จริง ๆ แล้วกฎเหล็กครูเคทจะไม่เกิน5ทุ่มแต่หลังๆบางทีมันมีงานติดพันก็จะไม่ให้เกินเที่ยงคืน เพราะ growth hormone จะหลั่งช่วงประมาณ5ทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นครูเคทจะนอนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ข้อที่ 2 คือนอนหลับให้สนิทแต่ครูเคทเป็นคนที่นอนหลับสนิทอยู่แล้ว เพราะเมื่อไหร่ที่คุณนอนหลับสนิทอะ growth hormone ก็จะหลั่งแล้วสิ่งพวกนี้แหละที่ทำให้ผิวหน้าคุณเด็ก ข้อที่ 3 คือออกกำลังกายสำคัญมากๆ ที่จะทำให้ growth hormone หลั่งด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทำให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ผิวดี ข้อที่4คือไม่เครียดไม่กังวลใจถามว่ามีบ้างไหมที่จะมีเรื่องเข้ามามีบ้างแต่เราต้องรีบเอาออกไป คือจะมีวิธีการบำบัดตัวเองได้อย่างรวดเร็ว คือเป็นคนที่แบบเร็วในการบำบัดตัวเองมากๆ จะไม่ปล่อยข้ามคืน ข้อที่ 5 คือไม่กินของทอดไม่กินของมัน แล้วก็ไม่กินของหวาน มี cheat day บ้าง แล้วก็ไม่กินแป้งขาว ก็จะกินเป็นขนมปังโฮลวีตกินเป็นข้าวกล้อง นี่คือ routine ของครูเคสในการปฏิบัติเนาะอันนี้คือที่คุณจะต้องทำเป็นนิสัยนะ ไม่ใช่ทำบ้างไม่ทำบ้างครูเคสทำจนเป็นนิสัยเราก็เลยไม่รู้สึกฝืนอ๋อแถมอีกข้อหนึ่งคือดื่มน้ำผักผลไม้ที่ไม่ใส่น้ำตาล เช่น ตอนเช้าๆเนี่ยครูเคสจะดื่มน้ำบางวันก็เป็นน้ำ celery กับมะนาว น้ำมะนาวเนี่ยก็จะช่วยทำให้เลือดเนี่ยจากกรดกลายเป็นด่างเลือดเราเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนได้ดีทำให้ผิวหน้าคุณดี แล้วก็นมอัลมอนด์ตอนนี้ดื่มนมอัลมอนด์เพราะว่าหลังๆมาคือมีงานวิจัยจากเมืองนอก แล้วก็ศึกษามาเยอะแล้วก็รู้สึกว่านมวัวหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยค่อนข้างจะมีเอฟเฟกกับร่างกายในการที่จะกระตุ้นให้คุณสามารถเป็นมะเร็งได้ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อคนนะคะ แต่ว่าครูเคสตอนนี้ก็เปลี่ยนมาดื่มนมเป็น plant-based แทนพวกอัลมอนด์หรือนมธัญพืช ตอนเช้าก็จะกินไข่ลวก 2 ฟอง บางวันมีอะโวคาโดก็จะกินอะโวคาโดด้วย แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็กินขนมปังโฮลวีตนี่ก็ไปออกกำลังกายได้แล้ว ก็คือมีสารอาหารครบกลางวันก็จะกินอาหารปกติ แต่ก็เอาคาร์โบไฮเดรตจากข้าวกล้อง แล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรตอนนี้ก็จะฮิตกินไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นไข่ขาวก็จะชอบมาก แต่ก็จะต้องเอา carb จากข้าวกล้องด้วยเหมือนกันเพราะตอนเย็นตอนนี้ครูเคทก็เริ่มคุมอาหารที่แบบว่าไม่กินแป้งเลยตอนเย็นก็จะกินสลัดผักหรือไม่กินน้ำผลไม้กินผลไม้แทน ทุกคนอาจจะฟังแล้วแบบหุยมันดูเยอะจังเลย แต่ถ้าเกิดคุณฝึกให้เป็นนิสัยคุณมี self awareness นะ คือมีสติแล้วก็อย่างรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองจะทำอะไรแล้วคุณมีเป้าหมาย